พี่น้องชาวเกษตรกร และท่านที่สนใจทุกท่านครับวันนี้ จะพาทุกท่านนะครับมาพบนวัตกรรมใหม่ของชาวสวนยางพารา นะครับเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับสวนยางพาราซึ่งตอนนี้นับวันจะราคาลดลงตลอดนะครับ ราคาเพิ่มนะครับจากห้าโลร้อยเป็นหกโลร้อยแล้วนะครับพี่น้อง อ่าวันนี้เราทำอย่างไรนะครับถึงจะสร้างมูลค่าให้กับ ต้นยางพาราหรือว่าสวนยางพาราของพวกเรานะครับก็แนะนำไปยังท่านที่สนใจหรือว่าเกษตรกรที่มีสวนยางพารานะครับเป็นของตัวเองนะครับเริ่มตั้งแต่อายุต้นยางสามปีขึ้นไปนะครับเราสามารถที่จะสร้างมูลค่าให้กับ สวนยางพาราของท่านได้ซึ่งวันนี้จะนำเสนอเรื่อง การเลี้ยงมดแดงในสวนยางพารานะครับซึ่งตอนนี้ราคามดแดงนั้นก็ แพงนะครับตอนนี้ กิโลละสามร้อยถึงห้าร้อยบาทนะครับ ไปก็จะเป็นการ แนะนำวัสดุอุปกรณ์นะครับสำหรับใช้ในการเลี้ยง มดแดงในสวนยางพารานะครับอุปกรณ์แรกนะครับก็คือ ถุงปุ๋ยนะครับขนาดไหนก็ได้นะครับถุงปุ๋ยนี้เราจะเอาไว้สำหรับที่จะไป เอารังมดแดงต้นพันธุ์นะครับที่จะเอามาเลี้ยงในสวนยางพาราของเรานะครับซึ่ง ท่านเกษตรกรหรือผู้สนใจนั้นก็อาจจะไปหา รังมดแดงจากสถานที่ต่างๆนะครับตามต้นไม้อาจจะไปที่ต้นไม้ในป่าในป่าหรือว่าต้นมะม่วงหรือว่าต้นไหนนะครับที่ มดแดงเขาทำรังอยู่นะครับก็อย่าลืม เอาเชือกไปด้วยนะครับเพื่อมัดปากถุงนะครับเราก็จะตัด รังมดแดงนะครับเพื่อจะมาขยายพันธุ์อยู่ที่สวนยางพาราของเรานะครับ อุปกรณ์ที่สองนั่นก็คือ ไม้กระดานนะครับจะเป็นไม้อัดหรือไม้กระดานก็ได้นะครับเราก็จะ ทำการตัดนะครับ ขนาด ยี่สิบเซนติเมตรนะครับคูณสามสิบเซนติเมตรอันนี้สำหรับเป็นแท่นสำหรับให้อาหารมดแดง นะครับ ตัวต่อไปนะครับอันนี้ก็คือเลื่อยนะครับเลื่อยฉลุหรือเลื่อยอะไรก็ได้นะครับที่สามารถจะเลื่อยเป็นแผ่นกระดานได้ นะครับ ตัวต่อไปนะครับก็เป็น ลวดนะครับอันนี้สำหรับ ยึดแผ่นกระดานหรือว่ายึด ฐานขาตั้งนะครับสำหรับให้อาหารกับมดแดงนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็คือไม้นะครับไม้ นะครับ ไม้ตัวนี้นะครับก็เลือกประมาณสัก เท่าแขนก็ได้นะครับอันนี้สำหรับเป็นหลักนะครับที่จะยึด นะครับเราจะไม่ เอาแท่นอาหารนี้ไปตอกที่ต้นยางพาราเลยนะครับเพราะว่าทำให้ต้นยางพาราเราเสียหายนะครับเราจะใช้วิธีตอกที่หลักก่อนนะครับแล้วก็จะนำหลักนี้นะครับไปตั้งไว้ ที่ต้นยางพารา กว้างยี่สิบนะครับกว้างยี่สิบเซน อันนี้ก็ สามสิบนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ยี่สิบถึงสามสิบนะครับ เราจะดู การทำไม้หลักนะครับสำหรับเป็นที่ แท่น วางแท่นอาหารให้กับมดแดงนะครับขนาดของหลักนะครับก็จะอยู่ที่ความสูง เมตรยี่สิบเซนนะครับเราก็วัดนะครับหนึ่งเมตร นะครับ หนึ่งเมตรนะครับ แล้วก็ ยี่สิบเซนนะครับ ยี่สิบเซนก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะตัดนะครับ เมตรยี่สิบนะครับขนาดนี้ก็จะพอดีนะครับ ก็คือให้อาหารง่ายแล้วก็ ถ้ามันต่ำเกินไปนะครับพวกหมาพวกแมวอะไรต่างๆนะครับก็จะมากินอาหารของเรานะครับที่เราจะให้มดแดง นะครับแล้วก็ประมาณ เมตรยี่สิบนะครับเมตรยี่สิบ นะครับ ใช้ไม้อะไรก็ได้นะครับเป็นไม้ ยูคาหรือว่า ไม้หลักแต่ว่าขอให้มันแข็งแรงหน่อยนะครับจะอยู่ได้นานนะครับ แล้วก็ตัดนะครับ เมตรยี่สิบครับขั้นต่อไปก็จะเป็นการประกอบแท่นสำหรับให้อาหารนะครับก็จะมี เสาแล้วก็แท่นอาหารที่เราตัดไว้แล้วนะครับตะปู นะครับ ก็ตัดให้อยู่กึ่งกลางนะครับ ก็แนะนำอย่างเช่นแนะนำตะปู สังกะสีนะครับมันจะมีปุ่มตัวนี้นะครับ แล้วก็จะสามารถยึดได้มั่นมั่นคงแข็งแรงนะครับ ไปนะครับ กลางกึ่งกลาง ต่อไปนะครับเราจะทำที่ให้น้ำกับมดแดงนะครับอันนี้ก็เป็น ขวดเปล่านะครับขนาด หนึ่งจุด ห้า ลิตรนะครับ แล้วก็เอามาทำนะครับตัดครึ่งหนึ่งนะครับ ตัดครึ่งหนึ่ง ง่ายๆนะครับครึ่งหนึ่งนะครับ ครับผม เสร็จแล้วก็ตัดนี่ออกก่อนนะครับเพื่อให้ง่ายก็ตัดตัวนี้ก่อนก็ได้นะครับ อืม ครับเสร็จแล้วก็ อ่า ก็ตัดแต่งได้นะครับก็เอาใช้กรรไกรนะครับ ตัดแต่งได้นะครับ ให้เป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้นะครับ นะครับแล้วก็จะวางได้นะครับ โอเคนะครับเป็นลักษณะนี้ ครับ ได้ที่ ให้น้ำแล้วนะครับเราก็จะมาวางตำแหน่งนะครับของที่ให้น้ำนะครับก็จะ ห่างจากแท่นลงมานะครับประมาณสามสิบเซน นะครับเพื่อที่จะให้มดแดงลงมากินน้ำนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการยึดตัวนี้ติดนะครับจะใช้ลวดหรือตะปูก็ได้นะครับ